คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยฮานอยนะครับสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวัน อังคารนะครับที่ 30 นะครับมกราคมพศ 2567 กับเลขเด่นที่ผมได้มา ก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด0กับ6นะครับเพื่อความชัวร์สำหรับ0เน้นรูด4กับ6นะครับโทษทีนะครับ4กับ6นะครับเพื่อความชัวร์สำหรับ4ก็จะมี04นะครับ41 47 แล้วก็49สำหรับ6ก็จะมี06นะครับ61 64 แล้วก็68 3ตัวเด่นนะครับก็จะมี064 865 443นะครับ947 061นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี 4411 0066นะครับสำหรับสายเบิ้ลสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ